YimYamFamily สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเล่น เกมสลับผิดสลับถู
เกมสลับผิดสลับถู
ก
กหนูยิ้มหนูแย้มมาเล่นเกมกับพี่ๆนะคะ วิธีการเล่นง่าย ๆ เลยพ่อบอมนะคะจะสลับของที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็ให้พี่ๆนะคะรวมถึงหนูยิ้มหนูแย้มสลับของข้างบน
เลี้ยง
สลับของข้างบน เรียงของข้างบนให้เหมือนกับข้างล่างนะคะ
ให้ตรง ใครได้
ให้เหมือนกันเด๊ะๆเลยนะ ใครได้เป็นคนแรก
ได้เงิน500 บาท
ใครได้นี่หมายความว่า เรียงให้เหมือนกับข้างล่างทั้งหมดเลยนะ
เป๊ะเลยนะ
รับไปเลย500 บาท
เอาแล้วนะจะเรียงแล้วนะจะเรียงแล้วนะ
เดี๋ยวนะพ่อบอมจะเรียงแล้วนะ
เริ่ม
เอาแล้ว
เริ่ม
อ้าว พี่จูน
เริ่มเลย
เอาเลย
ตึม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  ตึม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 เราจะไม่บอกว่าถูกไม่ถูกพร้อมยังพร้อมยังพร้อมแล้ว ผิด
ผิดไปแล้ว
เอาละเดี๋ยวแย้ม
ผิดหมดเลยเหรอ
จะไม่บอกว่าถูกกี่อันตึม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 ต่อไปต่อแถวต่อ
พอยัง
หนูแย้มพร้อมหรือยังถ้าพร้อมก็บอก พร้อมยัง ถ้า confirm ก็บอกนะ ผิด
เอาแล้วยิ้ม
หนูแย้มไปนู่น ตึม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 
เรียงเยอะก็งงเยอะ
ตึม ตึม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  พร้อมยัง
ผิด
ผิด
ป้านี้เอาแล้วใครจะไปรู้
เอาเลี้ยง เลี้ยงอ่ะ
ป้านี้จับของข้างบนน่ะ
เลี้ยง เลี้ยงสลับไปสลับยังไงก็ได้
สลับเรียงเลย จับไปเลยถ้าป้านี้เรียงจนพอใจแล้วป้านี้ก็บอกว่าพอแล้วค่ะแล้วปุ๋ยก็จะบอกว่า
ถูกไม่ถูก
มันถูกต้องตรงตามข้างล่างที่เรียงอยู่หรือเปล่า
เอายัง
ผิด
ผิดเอาแล้วเดี๋ยวไปต่อละต่อแถวเลยนะเอาละ
นั่นมันเหมือนของเยมเป๊ะ
พี่เฟิร์น
นี่เขามีกลยุทธ์ตอนนี้เขามีกลยุทธ์แต่ละคนกลยุทธ์
ผิด
ยังไม่ถูกเอาละ
เอาแล้วนะ
โอเค
ผิด เอาแล้ว
อันนี้เหมือนของป้านี้
มีเดี๋ยวเราจะบอกว่ามีถูกมีผิดอย่างนี้ด้วยถ้าครบหนึ่งรอบนะ มั่นใจหรือยัง ถูก ดูดิ ทำ อ่ะต่อเลยต่อเลย
นะ
ตึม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 
ข้างบนมีเรียงด้วยอ่ะ
อ่ะเริ่ม
เอาแล้ว
พร้อมยังผิด
อ่ะพี่มี่
พร้อมยัง
เอาแล้วนะ
อะไรคะ
ผิด
ผิด
อ่ะแล้วตอนนี้ทุกคนเอา
ผิดอ้าว
พร้อมยัง
หนูแย้มชนะ
ยังเห็นคนอื่นเขาทำอย่างนี้ยังก็เลยทำอย่างนี้ดู
อุ้ยหมุนหมุนดูหมุนดูนี่
อ่ะ
หนูแย้มได้นะคะ
ตึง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 
นะความเรียงข้างล่างนะ
เริ่ม
ผิด
ผิด
ปานี้ แล้วปานี้นะมีเรียงสลับไปหมดเลย ผิด <laughs> พี่ฟูนมาพี่ฟูน
เรามี react นะเรา react เราไหนไหมอุ้ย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 อย่างเงี้ย
ผิด ผิด <laughs> พี่การพี่การ
คนที่ได้ไปแล้ว
ผิด อ้าวพี่จริง
เมื่อกี้ใครนะเริ่มเป็นคนแรกอ่ะ
การ
ไม่ใครนะคือเริ่มคนแรกเมื่อกี้
อ๋อ
เอานะผิด
เดี๋ยวจะใบ้ไงเดี๋ยวจะใบ้ไงถ้าถึงจูนอีกรอบนึงอ่ะ
ที่นี่นะ
เมื่อกี้จูนคนแรกเหรอ
ผิดอ๋อพี่แก้ม
รอบสุดท้ายรอบเนี้ย
พี่แก้ม
รอบนี้หนูยิ้มคนแรก
อ๋อ
เพราะหนูแย้มได้
ผิด
ใครพี่จูน
หนูกำลังดูสีหน้า
ดู
ผิด
ผิด
เอาหนูแย้มเอาละหนูแย้ม
แย้มเร็ว
ใช้ความคิดนะ
ผิด
เอาละ
หนูยิ้ม
ใบก่อน
ใบก่อนนะตอนนี้ ไม่ถูกสักอัน
ไม่ถูกสักตำแหน่ง
แต่จะไม่บอกว่าถูกตำแหน่งไหน พร้อมยัง
ผิด
ถูก2ตำแหน่ง
โอ้โห ผิด อ้าวปนี้พอแล้วเหรอ
พอแล้วไป ตอนนี้ ไม่ถูกสักอัน ไป กิ่งคุมหน่อยคุมน้องหน่อยเดี๋ยวถ้าถึงตากิ่งค่อยมา ผิด
โอ้
ถูก2ตำแหน่ง
ถูกสองตำแหน่ง
ผิด
ถูกกี่ตำแหน่ง
ไม่ถูกสักตำแหน่ง
เมื่อกี้ถูกสองตำแหน่ง
10 9 8 7 6 5 4 3เอายัง ถูก
พี่การได้อีกแล้วดูนะ
ก็ถูกสองตำแหน่งแล้วก็ต้องกลับมาเหมือนเดิมก่อน
นี่โหพี่การได้สองรอบเลยนะคะสำหรับเกมนี้สนุกสนานมากๆเลย เดี๋ยวหนูยิ้มหนูแย้มขอไปเล่นเกมอื่นกันต่อก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย